ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่ตกใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนว่างไปกอดเธอ
ตัสสะไมหัง ภิกขเว อัปปมาตาธิกตา โพธิอัปปมาตาธิกโต อนุตตรโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลาย การตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท สาธุ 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 เจตสิกที่เป็นฝ่ายอกุศลมีสิบสี่ดวง เกิดกับจิตที่เป็นอกุศลเท่านั้น โลภะเจตสิกหกดวง โทสะเจตสิกสี่ดวง โมหะเจตสิกสี่ดวง โลภะเจตสิกมีบริวารทั้งหมดหกดวงคือ หนึ่ง โลภะ สอง ทิฏฐิ สาม มานะ สี่ วิจิกิจฉา ห้า มิทะ หก ถีนะ โทสะเจตสิกมีบริวารสี่ดวงคือ หนึ่ง โทสะ สอง กุกุจจะ สาม มัจฉริยะ สี่ อิสสา โมหะเจตสิกมีบริวารสี่ดวงคือ หนึ่ง โมหะ สอง อหิริกะ สาม อโนตัปปะ สี่ อุทธัจจะ เป็นเจตสิกที่เป็นฝ่ายอกุศล ทำให้เกิดเป็นจิตที่เป็นอกุศลสิบสองดวง ก็คือ โลภะมูลจิตแปดดวง โทสะมูลจิตสองดวง โมหะมูลจิตสองดวง เป็นเจตสิกที่เกิดกับอกุศลเท่า